หนุ่มกะลาไลฟ์สดประกาศยุติชีวิตคู่ 27 ปีพร้อมไขข้อสงสัยทั้งหมด จากกรณีกระแสข่าวลือนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวง จนต่อมามีชาวเน็ตแห่โยงไปที่ หนุ่มกะลา นอกจากนี้ชาวเน็ตยังไปย้อนดูโพสต์ภรรยาของหนุ่มกะลา ว่ามีการโพสต์ถึงเรื่องเมียหลวงเมียน้อยอยู่เป็นระยะ ล่าสุดทางหนุ่มกะลาได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังมีข่าว พร้อมน้อมรับความผิดทุกอย่างและได้เผยว่า ขอน้อมรับผิดจากข่าวที่เกิดขึ้น ขอโทษแฟนเพลงขอโทษต้นสังกัดขอโทษครอบครัวขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง เผยแยกบ้านกับจูนมาแล้ว2 ปีย้ายกลับมาอยู่บ้านคุณแม่มาแล้ว2 ปีคุยเรื่องหย่ากันมาโดยตลอด ล่าสุดเพิ่งคุยกันเรื่องหย่าเมื่อ2 วันก่อนจะจัดการให้เรียบร้อยภายในสิ้นเดือนนี้ ไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องการหย่าหรือเรื่องครอบครัวเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เรื่องสร้างภาพไม่ดูแลลูกเอาเงินไปเปย์หญิงตั้งแต่แยกบ้านมา2 ปี เงินทุกบาททุกสตางค์จากทุกงานในวงการบันเทิงไม่เคยผ่านมือผมเงินที่แกรมมี่จ่ายจะจ่ายไปสู่ภรรยา ส่วนเรื่องลูกที่ไม่มีเวลาไปดูแลด้วยคิวงานที่เยอะถ้ามีวันว่างจะไปดูแลลูกตลอด และไม่มีว่าสถานการณ์จากนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะดูแลลูกต่อไปอย่างดีที่สุด